ชื่อทยานีสิบุตาค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ จังหวัดสุพรรณใช่ค่ะ มาตรวจหลังคลอดค่ะ ก็มีน้องที่ทำงานนะคะ เขามาใช้บริการที่นี่ แล้วแนะนำมาค่ะ เข้าพบคุณหมอ อ่า คุณหมอก็คือมีแนะนำเกี่ยวกับว่าการดูแลสุขภาพ ให้ระวังเรื่องน้ำตาล น้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดูแลดี แนะนำให้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างนี้ดีค่ะ เพราะไม่ไม่มีภาวะแท้งไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อายุครรภ์ สามสิบแปดบวกสอง ค่ะ เป็นเพศหญิงค่ะ น้ำหนัก สองพันหกร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เป็นคลอดธรรมชาติค่ะ ได้บริการที่นี่ก็คือพยาบาลทุกคนดูแลดีนะคะ ใช่ มีให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยดีค่ะ คุณหมอจากที่น้องแนะนำมา คุณหมอก็คือมีให้คำแนะนำดี ปรึกษาดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การดูแลระหว่างที่ฝากครรภ์ที่นี่ก็คือดีทุกอย่างใช่ค่ะ ก็อยากแนะนำคลินิก พี ดับเบิลยู เอส ไว้เนาะ เป็นตัวเลือกหนึ่ง เพราะที่นี่ก็คือเขามีการดูแลดีให้คำแนะนำดีค่ะ สามารถมาปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับ PWS Clinic ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ